สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้พบกับอาจารย์แมงมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับการเปรียบเทียบนะครับแอป สี่ ตัวของเรานะครับในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับก็ประกอบไปด้วย Microsoft Teams นะครับ Google Meet นะครับ Webex แล้วก็ Zoom นะครับเราจะทำการบันทึกคลิปนะครับวิดีโอนะครับแล้วก็นำเสนอนะครับลองดูซิว่านะครับโปรแกรมใดนะครับจะทำการบันทึกแล้วก็ถูกใจของท่านผู้ชมมากที่สุดนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตนะครับหรือการสื่อสารระหว่างผู้สอนและก็ผู้เรียนเนี่ยนะครับไม่ได้ราบรื่นนะครับเสมอไปนะครับเพราะว่าบางผู้เรียนบางคนเนี่ยอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเวลาเราสอนแบบไลฟ์หรือ stream นะครับการสอนแบบเรียลไทม์ไปเนี่ยนะครับอาจจะมีการสะดุดตัดขาดนะฮะผู้เรียนฟังแล้วกระตุกนะครับแล้วก็ไม่ได้สาระอย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นวิธีการแก้ไขก็คือว่านะครับผู้สอนนะครับสามารถที่จะอัดคลิปนะครับเราอาจจะไม่ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมพิเศษนะครับในการอัดคลิปเราใช้นะครับแอปพลิเคชันที่จัดการเรียนการสอนออนไลน์นี่แหละนะครับสี่ตัวของเรานะครับทำการบันทึกได้นะครับเก็บไว้นะครับแล้วเราก็ค่อยแชร์นะครับวิดีโอคลิปสั้นๆพวกนี้นะครับให้ผู้เรียนเราได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับเราลองมาดูกันว่านะครับสี่แอปของเรานะครับอัดคลิปนะครับโชว์ PowerPoint นะครับแล้วนะครับการใช้งานนะครับจะรวดเร็วช้าแล้วก็ถูกใจท่านผู้ชมหรือไม่นะครับ เราไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้เราจะใช้โปรแกรม Zoom นะครับในการบันทึกวิดีโอนะครับแล้วก็นำไปสอนนักศึกษานะครับนักเรียนนะครับขั้นแรกผมเปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมานะครับแล้วเราก็ให้ทำการสร้างนะครับ Meeting ขึ้นมานะครับ ช่วงนี้เราก็รอให้โปรแกรมนะครับเชื่อมต่อกับกล้องนะครับแล้วก็ไมโครโฟนของเราเรียบร้อยแล้วเราเห็นภาพเราแล้วนะครับ ตรงด้านขวามือล่างนะครับท่านจะเห็นว่าจะมีปุ่ม record อยู่นะครับก็ให้เรากดทำการบันทึก record นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มเลยครับผมก็กด share screen นะครับแล้วผมก็เลือกไฟล์ PowerPoint นะครับแล้วเราก็เลือก share นะหลังจากนั้นผมก็นะครับ present ไฟล์ PowerPoint ของเราหลังจากที่เรากดแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะบรรยายได้นะครับท่านจะเห็นว่ารูปของเราเนี่ยนะครับก็จะอยู่ด้านขวามือนะอยู่ตรงนี้นะฮะท่านสามารถย้ายไปได้นะครับนั้นในช่วงที่ท่านบรรยายนะครับนักเรียนก็จะสามารถเห็นหน้าของอาจารย์ได้ด้วยนะครับเราก็เลือกไฟล์ PowerPoint นะครับแล้วก็นำเสนอไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้จะหยุดในการสอนนะครับผมก็ stop share สอนเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดนะครับ stop record ถ้าเรา บันทึกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการสอนครั้งนี้นะครับ ก็ให้กดปุ่ม end meeting นะครับ ผมกด end meeting นะครับ แล้วก็ end meeting อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นโปรแกรมนะครับ Zoom ก็จะถามเรานะครับนะเพื่อทำการ convert ไฟล์นะครับ ก็คือแปลงไฟล์เมื่อกี้นะครับที่ที่ทำการบันทึกไว้นะครับ แล้วก็เซฟลงบนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับรอสักครู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความยาวนะครับของวิดีโอที่ท่านอาจารย์ได้ทำการบันทึกนะครับ ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เขาก็จะเซฟนะครับไว้ที่โฟลเดอร์ Zoom นะครับที่อยู่ภายใต้ Document ของทุกท่านนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผมก็เข้าไปดูนะครับ ท่านก็เห็นว่านะครับจะมีไฟล์ตัวนี้อยู่นะครับ ดอท เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เราจะลองเช็คดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมดับเบิลคลิกออกมานะครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็เริ่มเลยครับ
ท่านก็จะเห็น
ผมก็กด Share Screen นะครับแล้วผมก็เลือกไฟล์ PowerPoint
นะครับก็จะเห็นว่านี่คือไฟล์วิดีโอที่เราทำการบันทึกไว้นะครับ ก็เสียงคมชัดนะครับ ภาพก็คมชัดชัดเจนดีนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็เห็นว่าการบันทึกคลิปวิดีโอนะครับด้วยโปรแกรม Zoom นะครับ ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงโปรแกรม Google Meet นะครับ วิธีการก็คือเราเข้ามาที่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ด้านขวาบนนะครับ จะมีจุดเล็กๆนะครับ เป็น Google Apps แบบนี้นะครับ กดกดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือก โปรแกรม Meet นะครับ เป็นไอคอนสีเขียวๆนะครับ แบบนี้ผมก็กดปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นเขาจะพาเราเข้ามาที่หน้าต่างของแอปนี้นะครับ แล้วผมก็กด Join to Start Meeting นะครับ เราตั้งชื่อห้องของเรานะครับ หรือว่าคลิปวิดีโอที่เราจะบันทึกนะครับ เช่นผม chapter หนึ่งนะครับ แล้วกด continue นะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะเปิดโปรแกรมนะครับ Meet ขึ้นมานะครับ เช็คกล้องนะครับ เช็คไมโครโฟน ตอนนี้ผมพูดอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์นะครับเป็นคลื่นเสียงนะครับ ขยับอยู่แสดงว่าไมโครโฟนเราโอเคนะครับ กล้องเราโอเคนะครับ เราก็ให้สร้างนะครับคลาสนะฮะเหมือนสร้างคลาสขึ้นมา meeting ของเรานะครับ กดนะครับ join now หลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมทำการบันทึกนะครับคลิปวิดีโอสอนนักศึกษานะครับ เตรียม PowerPoint ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ผมกด สาม จุดด้านขวาล่างนะครับ เพื่อ เลือก record meeting นะครับนะครับ พร้อมแล้วผมก็กดเลยนะครับ นะเขาก็จะบอกว่าโอเคนะครับ ดูด้านซ้ายบนนะครับ ตอนนี้นะครับ REC ของเราก็จะหมุนติ้วๆแบบนี้แสดงว่าเตรียมพร้อมที่จะบันทึกนะครับ ถ้าเป็นจุดสีแดงแสดงว่าพร้อมนะครับบันทึกนะอ่าตอนนี้ก็เริ่มบันทึกได้เลยนะครับอ่าก็ ถ้าพร้อมแล้วผมก็จะไปกด Present Now นะครับ เพราะว่าเราจะเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ ผมกด เลือกที่ Windows นะครับ นะถ้าไม่เห็นโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมมี trick นิดนึงก็คือเรา cancel ไปก่อนนะครับ แล้วผมก็เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ ที่เราจะใช้นะครับอ่าแล้วก็ไปที่เดิมนะครับ Present Now นะครับ เลือก Windows ใหม่อีกทีนึงนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถเลือกแล้วก็แชร์ได้นะครับ กดแชร์เลยตอนนี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการบันทึกหลังจากที่นะครับเรากดนะครับ slide show นะครับ ผมกดเล่น slide show ปุ๊บนะครับเขาก็จะนะเริ่มนะครับเล่นสไลด์นะครับ PowerPoint ของเรานะครับ ผมก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ในขณะนี้นะครับท่านผู้สอนอาจจะท่านอาจารย์อาจจะไม่เห็นหน้าตัวเองนะมันจะไม่เหมือนโปรแกรม Zoom นะฮะก็คือที่ Zoom เนี่ยเขาจะมีจอหน้าของท่านอาจารย์ขึ้นมาบนหน้าจอนะครับ แต่ว่าโปรแกรม Meet ตัวนี้นะครับก็จะไม่เห็นหน้าของเรานะฮะแต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าวิดีโอที่เราอัดไว้นะครับเขาก็จะมีหน้าท่านอาจารย์โผล่ขึ้นมาเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะหยุดนะครับการนำเสนอนะผมก็ ให้ท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับกด stop sharing นะครับก็จะมีหน้าต่าง stop sharing อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ท่านก็กดเลยนะครับผม stop sharing นะหลังจากนั้นนะครับท่านอาจารย์ก็นะครับหยุดทำการสอนได้นะครับ สมมุติว่าเราบันทึกคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรม record ตอนนี้ยัง record อยู่นะครับ ผมก็ไปที่ สาม จุดด้านขวาล่างนะครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เลือก stop recording นะครับ ผมเลือกปั๊บนะครับโปรแกรมเขาจะบอกว่านะครับไฟล์วิดีโอนะครับจะเก็บไว้ใน Google Drive นะครับ ผมก็โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คกันที่ใน Google Drive นะครับ ผมก็ stop recording นะ อ่านะครับ ด้านซ้ายบนก็จะหายไปนะครับ แสดงว่าตอนนี้ครับ ไฟล์ของเราก็จะเซฟเข้าไปอยู่ใน Drive ของเราละ ครับตอนนี้นะครับเมื่อกี้ผมเช็คอีเมลของผมนะครับ ก็เขาแจ้งมาว่าวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่อัดไว้ ท่านอาจจะต้องรอประมาณไม่ต่ำกว่า ห้า นาทีนะครับ ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตและความยาวของวิดีโอของท่านนะครับ เพราะว่านะครับโปรแกรม Meet นะครับจะทำการ convert ไฟล์แล้วก็เซฟขึ้นไปบนคลาวด์ให้ดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลามากนิดนึงนะครับ มากกว่าการที่เซฟลงบนคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เราก็ได้ไฟล์มาจะเห็นว่าอยู่ใน Drive ของเรานะครับโฟลเดอร์ Meet Recording นะครับ ผมก็ทำการดับเบิลคลิกนะครับ เพื่อเช็คดูว่าไฟล์วิดีโอของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เป็นจุดสีแดงแสดงว่าพร้อมนะครับบันทึกนะอ่าตอนนี้ก็เริ่มบันทึกได้เลยนะครับอ่าก็
นี้นะครับช่วงที่เรา present นะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปตรงที่เรา present PowerPoint นะครับว่าหน้าต่างจะเป็นยังไงนะครับอ่าตรงนี้นะครับท่านจะเห็นว่า PowerPoint ของเราจะแสดงอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็หน้าจอของท่านอาจารย์ก็จะแสดงอยู่ด้านขวามือนะครับ อาจจะไม่เห็นตอนที่เราใช้โปรแกรมอยู่นะครับอ่าก็อันนี้นะครับหรือว่าพอดีผมใช้สองจออาจจะเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าท่านใช้จอเดียวนะครับ ก็อาจจะซ้อนขึ้นมานะครับฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงถ้าท่านไม่เห็นหน้าจอท่านตอนที่ทำ Presentation นะครับบันทึกอยู่นะครับนะก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะเป็น
ผมก็กดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้
ครับก็อันนี้ก็จะเป็น วิดีโอนะครับนะครับวันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกก็คือไม่เปลืองพื้นที่ในคอมพิวเตอร์ของท่านเองนะครับแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแล้วเขาก็จะไปเซฟใน Drive ของท่านนะครับถ้าพื้นที่ในคลาวด์ของท่านนะใน Drive ของท่านนะครับมีพื้นที่มากก็ไม่มีปัญหานะครับท่านก็สามารถที่จะบันทึกแล้วก็เซฟไปได้แล้วก็แชร์ออกไปทีหลังได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นจุดเด่นของเขา ตอนนี้มาถึงโปรแกรม webex นะครับของ Cisco นะครับผมก็สร้าง Meeting นะครับเพื่อจะทำการบันทึกคลิปนะครับในการสอนผู้เรียนของเรานะครับผมกดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะ start meeting นะครับตอนนี้นะครับนะครับหลังจากที่เราเข้ามาได้แล้วนะครับเขาก็เช็คเหมือนกันนะครับว่ากล้องเราเป็นอย่างไรบ้างนะผมเปิดกล้องของผม นะครับเชื่อมต่อไม่ได้เดี๋ยวผมจะ setting นะครับวิดีโอของเรานะครับไมโครโฟนตรงนี้นะครับ speaker นะครับไมโครโฟนนะถูกต้องกล้องอ่ากล้องเป็นจากโน้ตบุ๊กของผมเองนะครับ สักครู่อ่าภาพมานะครับ เปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่านะครับภาพมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ ตอนนี้เสียงโอเคแล้วนะครับจะทำการบันทึกนะครับในการสอนนะครับทำคลิปนะครับแล้วก็กดปุ่มตรงกลางนะครับปุ่ม record นะครับผมกดเลยนะครับหลังจากนั้นก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อยืนยันนะครับ จะเริ่มทำการบันทึกนะครับก็จะเห็นแบบนี้นะฮะผมก็นะครับจะแชร์สไลด์ PowerPoint ของเรานะครับกดปุ่มนะครับ Share Content นะครับกดปุ๊บนะฮะแล้วผมก็เลือกแอปพลิเคชันนะครับมาไหมนะครับกดตรงกลางนะครับ PowerPoint ยังไม่มานะครับก็คล้ายๆกับนะโปรแกรมอื่นเช่นเราอาจจะต้อง ดึงหน้าต่างของ PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วผมก็กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แอปพลิเคชันนะครับเลือกตรงกลางนะแอปพลิเคชัน Windows นะครับอ่าก็จะเห็นว่า PowerPoint ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็เลือก PowerPoint นะครับแล้วผมก็เลือกแชร์นะครับ หลังจากนั้นเราก็เล่นสไลด์ของเราได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสไลด์นะครับผมก็พูดไปนะครับเรื่อยๆนะตอนนี้ผมก็ไม่เห็นหน้าต่าง Windows นะที่เป็นหน้าต่างของเรานะครับ ก็คาดว่าน่าจะคล้ายๆนะครับกับ โปรแกรมอื่นไหมที่ไม่มีหน้าจอขึ้นมานะครับยกเว้นโปรแกรม Zoom นะตอนนี้ผมจำได้ว่า Zoom จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับแต่โปรแกรม Meet เนี่ยเราก็จะไม่เห็นเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับเราก็หยุดสไลด์นะครับผม stop sharing นะครับกดปุ่ม stop sharing เสร็จนะฮะเราก็ออกมาจากการนำเสนอนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลอง stop หยุดเลยนะครับนะหยุดตรงนี้นะก็หยุดบันทึกผมกด record อีกทีนึงนะแล้วกด stop ตรงนี้นะครับ stop recording เลยนะครับปุ๊บนะก็เอ๊ะไฟล์เราอยู่ไหนนะนะครับอาจจะต้องเหมือนโปรแกรม Zoom หรือเปล่าที่เราต้องอหยุดการสร้าง meeting ก่อนนะครับผมก็ลองกดกากบาทตรงนี้ดูนะครับ end meeting นะครับ end ไหม end นะครับกดปุ๊บ end ไหม end อีกทีนะครับ ไฟล์งานของเราอยู่ไหนมาไหมครับท่านผู้ชม เอ๊ะแล้วไฟล์วิดีโอเราล่ะไปเก็บไว้ตรงไหนเอ่ย อ่าอยู่ตรง recording ด้านซ้ายมือนี้หรือเปล่านะครับครับผมลองกดดูนะครับ นะก็คิดว่าน่าจะมาตรงนี้แหละนะครับอ่าเห็นไหมครับว่าตอนนี้เขา generating อยู่นะครับก็คือว่ากำลัง convert ไฟล์อยู่นะครับก็ตัวนี้นะครับก็เซฟบนคลาวด์นะครับก็ไม่ได้เซฟลงมาในที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก็คล้ายๆกับโปรแกรม Meet นะครับของ Google ที่เซฟใน Drive Google Drive นะครับตรงนี้ก็จะเซฟในพื้นที่ของเขานะครับของ WebEx นั่นเองนะครับงั้นเราคงต้องรอการ convert นะ generate นะครับก็เดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาใช้โปรแกรม Microsoft Teams กันนะครับขั้นแรกเราก็ต้องสร้าง Meeting ขึ้นมานะครับผมไปที่ด้านซ้ายมือนะครับตรง Calendar นะครับหลังจากนั้นเลือก Meet Now นะครับเพื่อสร้างคลาสของเราแบบรวดเร็วนะครับผมกด Join Now นะครับเพื่อสร้างคลาสของเรานะครับ ก็รอสักครู่นะครับอ่าเข้ามาแล้วนะครับผมเดาว่านะครับปุ่มนะครับบันทึกคลิปวิดีโอของเรานะน่าจะอยู่ที่สามจุดนี้นะผมก็กดปุ๊บอ่าใช่นะครับเราก็เจอ start recording นะครับผมก็กดทันทีนะครับเพื่อเริ่ม record นะครับตอนนี้ปุ่มสีแดงและตัวเลขก็วิ่งละแสดงว่าตอนนี้นะครับซอฟต์แวร์กำลังทำการบันทึกนะครับผมจะแชร์ PowerPoint นะครับเราก็เพื่อความ make sure เราเปิด PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะครับผมกดตรงกลางแชร์นะครับปุ่มนะครับ แล้วก็แชร์ desktop นะครับ แล้วเราก็กดปุ่มตรงกลางนี้นะครับแท็บตรงกลาง Application Window นะครับแล้วก็เลือกนะครับไฟล์ PowerPoint ของเราแล้วผมก็กดแชร์ นะครับหลังจากนั้นนะครับก็กด Slide Show นะครับ สักครู่อ่าสไลด์ก็นำเสนอขึ้นมานะครับจะเห็นว่านะครับเราไม่เห็นหน้าต่างที่เป็นจอของเรานะฮะเป็นหน้าของเราขึ้นมานะไม่เหมือนโปรแกรม Zoom นะครับ ผมจะลองเล่น PowerPoint ไปเรื่อยๆนะครับนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับถ้าท่าน อยากจะหยุดนะครับการสอนนะครับผมก็นะครับให้ กดที่ stop sharing นะครับเรากดเลือก stop sharing เลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะออกจาก PowerPoint นะครับแล้วนะครับเราก็เช็คกันนิดนึงนะครับว่า ไฟล์ วิดีโอที่เราบันทึกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้ผมก็ต้อง กด stop นะครับ recording ก่อนนะน่าจะไปที่สามจุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลือก stop recording นะครับเรียบร้อยนะครับเขาก็บอกว่า จะ stop แล้วนะผมก็ stop เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไฟล์ วิดีโอนะครับจะไปอยู่ในช่องแชทนะครับผมก็คลิกที่ show conversation ตรงนี้นะครับด้านขวามือเราจะไปที่ช่องแชทนะครับเห็นว่าตอนนี้นะครับเขากำลัง convert นะครับไฟล์ของเราอยู่นะครับ ลักษณะการบันทึกไฟล์ของโปรแกรม Teams นะครับก็คือว่าจะไม่ได้บันทึกลงบนคอมพิวเตอร์ของเรานะครับนะครับหรือบันทึกเข้าไปในคลาวด์นะครับของของ Microsoft เองนะครับตรงนี้เราก็ต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับดังนั้นนะครับเราก็อาจจะพอจะสรุปได้นะครับ คร่าวๆเหมือนกันนะครับว่าวิธีการบันทึกวิดีโอของโปรแกรมสี่โปรแกรมของเราเนี่ยนะครับจะเห็นว่าโปรแกรม Zoom นะครับบันทึกวิดีโอนะครับลงบนคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับเพราะอาจจะเป็นเวอร์ชันฟรีด้วยดังนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะใช้พื้นที่คลาวด์ของเขาได้นะครับก็อาจจะเป็นข้อดีว่าเวลาเราบันทึกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะบันทึกลงบนคอมพิวเตอร์ของเรารวดเร็วครับเพราะว่าเสร็จปุ๊บก็เซฟลงเลยนะครับแต่โปรแกรมสามตัวนะครับที่เหลือนะครับเช่น Teams นะครับ Google Meet นะครับแล้วก็ Webex นะครับจะต้องใช้เวลานะครับเพราะว่าเขาจะต้อง convert แล้วก็ เก็บนะครับเข้าไปในคลาวด์ของเราเองนะครับผมว่าอย่างน้อยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับในการที่รอไฟล์วิดีโอของเรา convert นะครับแล้วก็ เก็บไว้อยู่บนคลาวด์แล้วเราถึงจะดาวน์โหลดลงมาใช้งานได้นะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแต่ละท่านนะครับครับอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของหน้าต่างวิดีโอนะครับเวลาเราบันทึกคลิปในการสอนเนี่ยครับ PowerPoint ที่ผมเปิดอยู่นะฮะท่านจะเห็นว่าโปรแกรม Zoom นะครับจะโชว์ Windows ขึ้นมานะฮะเป็นหน้าของผู้สอนเองอยู่ด้านขวาบนนะครับเราสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ ผู้เรียนก็จะเห็นสไลด์นะครับ PowerPoint แล้วก็ Windows หน้าตาของอาจารย์ไปด้วยนะครับ แต่ว่าอีกสามโปรแกรมที่เหลือนะครับจะไม่แสดง Windows ตรงนั้นนะครับขึ้นมาอย่างชัดเจนนะฮะโปรแกรมที่ไม่ได้แสดงเลยนะครับที่เราเช็คดูตอนนี้ก็จะเป็น Microsoft Teams นะครับกับ Webex นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Google Meet นะครับเขาก็จะแสดงขึ้นมาข้างๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ซ้อนอยู่บน PowerPoint เหมือน Zoom สุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะทำการบันทึกคลิปนะครับวิดีโอไปใช้อย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะครับดังที่ผู้สอนต้องการนะครับวันนี้นะครับอาจารย์แมงมุมนะครับก็ได้แนะนำนะครับวิธีการอัดคลิปแล้วก็นำเสนอการสอนออนไลน์นะครับอาจารย์แมงมุมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับวันนี้นะครับผมนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ๋อนะครับเอ่อเอ๊ะผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเอ่อเรากลับมาดูว่า Webex ของเรานะครับยัง convert ไฟล์ไม่เสร็จครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวยังไงผมขอหลับต่ออีกนิดนึงนะครับแล้วอีกครึ่งชั่วโมงเรากลับมาดูกันว่าคลิปวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับจะถูกนะครับ convert แล้วก็เซฟเก็บไว้ใน เมนู recording ของเรานะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอกลับไปนอนหลับต่ออีกสักหน่อยครับ สวัสดีครับ